กุหลาบต้นนี้ค่ะไม่เคยผิดหวังเลยตั้งแต่ซื้อมาต้นเล็กๆ สีสันสดใสค่ะหน้าหนาวก็จะให้สีแบบนี้นะคะเป็นสีส้มเหมือนกับ เหลืองอมส้มๆเหมือนแซลมอนนะคะ มาโซล่าค่ะงามมากช่วงนี้นะคะเขาคงชอบอากาศแบบนี้ค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นค่ะ เธอคือยี่สุน เห็นแบบนี้หน้าหนาวสีสันสดใสมากๆเลยค่ะยี่สุนดูชัดๆเลยค่ะ มีเม็ดด้วยนะกุหลาบยี่สุนเนี่ยพี่เจอเม็ด เป็นยังไงมั่งไม่รู้เดี๋ยวต้องดูหน่อยสิเม็ดกุหลาบยี่สุนนี่ค่ะ สีได้ใจมากๆแล้วก็ดกมากกินได้ด้วยทำชา นะคะหรือจะเอามาใส่ใน ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสลัดโลใส่ได้หมดละค่ะ ยี่สุนนะคะ อ่ะมีทรงดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นแบบนี้ ยี่สุนค่ะยี่สุนแบบดอกใหญ่นะ หาเม็ดกุหลาบยี่สุนไม่เจอไม่เป็นไรมาดูต้นนี้ค่ะมิรันดา ดอกใหญ่ กุหลาบเจ้าสาวค่ะ ความที่ดอกใหญ่นั่นแหละกิ่งอ่อนนะคะก็จะหักไปนะคะเวลาที่เขาออกดอกอะค่ะ แล้วก็มาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้อ่ะ พี่ไม่ทราบชื่อนะ อยู่ใกล้ๆ Dark Knight นี่คือ Dark Knight นี่ตอนโรย Dark Knight ตอนโรย แต่กุหลาบต้นนี้พี่ไม่ทราบชื่อจริงๆซื้อมานะชื่อ Double Delight นะคะปรากฏว่าดอกเขาติดมากับต้นด้วยนะไม่เหมือนตอนนี้นะพอพี่มาปลูกอะได้แบบเป็นกุหลาบแดงแล้วก็ทรงก็จะบานๆหน่อยนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวก็ได้สีนี้ค่ะ กุหลาบนี่อ่อนไหวกับอากาศนะคะ หน้าหนาวหน้าร้อนสีก็จะต่างกันทรงดอกก็จะต่างกัน มีหลายคนบอกว่าพี่ปลูกกุหลาบ เก่งพี่จะบอกว่าวัดกันไม่ได้เลยเพราะว่ายังต้องรอดูหน้าร้อนค่ะหน้าร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่ พิสูจน์จริงๆอ่ะคนปลูกกุหลาบนะคะโอมดูแลยากอ่ะหน้าร้อนนะคะ พี่เริ่มปลูก ปลายเดือนมีนาก็ผ่านหน้าร้อนมาบ้างแต่ก็ นับว่าประสบการณ์ยังน้อยค่ะ ต้องบอกเลยว่าประสบการณ์ยังน้อย หน้าร้อนปีนี้แหละเพราะว่าพี่เนี่ยปีที่แล้วพี่มีสแลนด้วยนะพี่จะกางสแลนไว้แถวเนี้ยแต่ปีนี้ไม่มีสแลนแล้วจะเป็นยังไงก็บ้างก็ไม่รู้ อันนี้ Spirit of Freedom ค่ะ นี่ซื้อจากตลาดวัดพระเงิน ซื้อมาก็ตั้งแต่ต้นยังเล็ก ย้ายหลายครั้ง สุดท้ายมาอยู่ตรงนี้ทำซุ้มโค้ง จะเป็นยังไงก็ไม่รู้หน้าร้อน ลอนดอนไอ Prosperity ค่ะ งาม บอกเลยว่างาม ออกดอกดกแต่รอบดอกนานหน่อยนะคะ Prosperity ลอนดอนไอ เราก็คิดว่าลอนดอนไอน่าจะเป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษ ไม่ใช่นะคะ เป็นสายพันธุ์ น่าจะสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์ค่ะ ดีใจนะ ปลูกกุหลาบแล้วได้ดอกฟูๆแบบเนี้ย อาจจะเป็นที่ช่วงนี้ค่ะ อากาศได้นะ อากาศเย็น พี่ปลูกกุหลาบอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะคะ เพราะนั้นสภาพอากาศก็ นะ หน้าร้อนก็ร้อน หน้าหนาวก็อากาศก็จะเย็นลงบ้างนะคะ มิสฮอลแลนด์ค่ะ เสน่ห์ของกุหลาบอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือชื่อกุหลาบ มันเย้ายวนใจทำให้อยากจะซื้อมาจริงๆเลยค่ะ เนี่ย มิสฮอลแลนด์นะคะ ฟังชื่อเราก็อยากได้นะ มีมิสฮอลแลนด์มาอยู่ที่บ้าน ส่วนอันนี้ดูฟังชื่อเขานะคะ Golden Mustard เหมือนมัสตาร์ดเสียด้วยสีนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เสน่ห์อย่างหนึ่งของกุหลาบก็คือชื่อ สีส้มเมื่อกี้ เนี่ย ลอนดอนไอเห็นไหมนะคะ การตั้งชื่อกุหลาบนี่ก็เป็นเรื่องน่าสนใจทีเดียวนะคะ ก็ต้องมีการขึ้นทะเบียนนะ ส่วนอันนี้พลูม อันนี้เป็นกุหลาบต้นนี้กุหลาบสายพันธุ์ฝรั่งเศสค่ะ แคลมาแตง ซึ่งเป็นกุหลาบ ที่ต้องบอกว่าอายุเขาเก่าแก่มากเลยนะคะ แคลมาแตง เช้าที่สดชื่นค่ะ พลูมกับอเล็กซานดรีนเป็นกุหลาบติดตาสองสายพันธุ์ในต้นเดียวกัน นี่คืออเล็กซานดรีนนะคะ แค่ชื่อเขาก็น่าสนใจแล้วอะนะคะ เท่าที่พี่ดูแล้วเนี่ย กุหลาบเนี่ยถ้าจะเป็น ให้เป็นที่ยอมรับจะต้องมีการจดทะเบียนชื่อนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลจะมีองค์กร ที่เขารับ ที่จะจดทะเบียนชื่อกุหลาบเนี่ยนะคะ แล้วก็แพร่หลายออกจำหน่ายทั่วโลกเลยค่ายใหญ่ๆก็จะมีเดวิดออสติน แล้วก็ค่าย โอ้อะไรอีกหลายค่ายทีเดียวนะคะ พวกนี้เขาก็จะมีพันธุ์กุหลาบเขาก็จะจดทะเบียนชื่อกุหลาบไว้ นะคะ ตั้งแต่ลิอ่านซื้อกุหลาบออนไลน์มานี่นะคะมีไม่ตรงปกอยู่เหมือนกันนะบางต้น ต้นนี้ค่ะตอนแรกน้องที่ ขายเขาขายออนไลน์เขาบอกว่าชื่อ Red Edition Red Edition อะไรนี่แหละ เราก็ อยากจะมีกุหลาบสีแดงหลายๆต้นปรากฏว่าซื้อมาแล้วไม่ใช่เพราะว่าถ้าเป็น Red Edition เนี่ยเขาจะต้องมีกลีบเขาจะต้องมี ลายหน่อยมีลายนะคะ ได้ออกมาเป็นสีแดงอมส้มๆดอกดกมากเลยค่ะช่วงนี้สวยค่ะถึงไม่ตรงปกก็ชอบนะ น้อง น่าจะร้านเขาน่าจะอยู่ เชียงใหม่อ่ะถ้าไม่สะเมิงก็ แม่ริมอะค่ะจำไม่ได้อ่ะน่าจะเป็นอยู่สะเมิงมากกว่า ดูไลฟ์สดเขาแล้วก็ซื้อจน รู้จักกันละ นะคะแต่ได้ต้นนี้มาพี่ก็ชอบนะถึงจะไม่รู้จัก ชื่อเขาว่าเขาชื่ออะไรนะคะแต่ก็สวยถูกใจจริงๆค่ะดูสีนะคะ อันนี้ไม่ตรงปก แล้วก็ไม่รู้ชื่อแต่ถูกใจค่ะ ดูแลก็ง่ายค่ะ แมนต้าโอสีสันมี เอกลักษณ์จริงๆค่ะติดใจเขาสีเนี่ยแหละนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้สีแบบนี้สวยดีดอกก็ดกด้วยค่ะอันนี้ฟื้นตัวที่บอกว่าเป็นโรคมะเร็งนี่ไง โรคมะเร็งในกุหลาบอันนี้ ปุ่มเขาอะค่ะที่เป็นโรคปุ่มเนี่ยเอา เขาแห้งไปอะเลยเอาออกแล้วก็พ่นยาไปนะคะ ตอนนี้ก็แตกกิ่งแล้วก็ตอนกิ่งเก็บไว้ด้วยนะคะเพราะว่ากลัวเขาจะตายค่ะแต่ก็ซื้อต้นใหม่มาด้วยนะเพราะว่าชอบมาก แมนต้าตัวนี้ทอฟฟี่ค่ะโอ้กว่าจะเลี้ยงได้นะบอกแล้วเลี้ยงยากอะในความรู้สึกของพี่นะคนอื่นอาจจะง่ายก็ได้นะคะ นะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะก็สภาพแวดล้อมสภาพ ภูมิอากาศแต่ละที่ดินก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นกุหลาบปลูก เราปลูกต้นไม้อะไรเนี่ยไม่ต้องไปเทียบกับใครเลยค่ะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ขอโชว์ต้นนี้หน่อยนะคะ ที่ หนีแดดตะวันอ้อมข้าวจากหน้าบ้านมา ไม่ทราบชื่อสายพันธุ์ค่ะ ซื้อจากตลาดนัดแถวบ้าน ซื้อมาตั้งแต่ก่อนที่พี่จะคิดปลูกกุหลาบอีกน้องซื้อมานะคะ หาชื่อแล้วพยายามเทียบแล้วก็ไม่เหมือนน้องบอกพาราไดซ์แต่ก็ไม่แน่ใจ เพราะกุหลาบนี่มีชื่อหลากหลายมากๆ สีม่วงสวยมากค่ะ ช่วงนี้ละนะ อากาศเขาอาจจะเป็นใจ แต่ว่าต้นเนี้ยเขาก็ทนจริงๆนะ ปลูกมาแล้วต้นนี้น่าจะประมาณ 2 ปีกว่าค่ะ พี่ปลูกไว้ในกระถางแล้วก็ จะเอามาลงดิน โอ้ขุดไม่ไหว เอาไปปลูกทั้งกระถางเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ไดนามิก คลิปที่แล้วลงไปแล้วครั้งหนึ่ง แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าชื่อเขาเป็นอะไรที่ ชื่อกุหลาบเป็นอะไรที่ทำให้เราอ่ะอยากปลูกอ่ะ อยากมีอ่ะ อยากมีสักต้นหนึ่ง Lady of Shalott Montclair อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ Cool Water Summer Time ค่ะ กุหลาบที่ลงท้ายด้วยคำว่า time เนี่ยก็จะมี Summer Time Radio Time Party Time ฟังชื่อแล้วเราก็น่าสนใจ ส่วนนี้ Honey Dijon ค่ะ เดี๋ยววันหลังพี่จะ ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการตั้งชื่อกุหลาบมาดูซิหน่อยสักหน่อยสิ น่าสนใจจริงๆค่ะ ยังไม่ได้ทำซุ้มกุหลาบมองเคลอเลยค่ะ พี่ ยังไม่ค่อยฟื้นตัวจากการผ่าตัดออกเท่าไหร่ เดี๋ยว ต้องมาทำซุ้มนี่ค่ะ มองเคลอ กุหลาบญี่ปุ่นค่ะ สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ มองเคลอค่ะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ